กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านของช่องนัทปิ่นโตด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่เกม The Floor Above นะครับ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามอง ผมบอกแล้วสัปดาห์นี้มีแต่ demo จึ้งๆนะฮะ เกมนี้คือเกมแนว Anomaly แต่ไม่ใช่ Anomaly ทั่วทั่วไป นี่คือเกม Anomaly ที่ Intense ครับ รุนแรง น่ากลัว แล้วมีถึง ห้า ฉากจบด้วยกัน ใน demo ตัวนี้เราจะได้เล่น หนึ่ง ฉากจบนะครับ และมี Anomaly มากกว่า สี่สิบห้า ชนิด แต่ในตัวเต็มครับ คุณจะได้ตามหาถึง ห้า ฉากจบ แล้วมี Anomaly มากกว่า หนึ่งร้อย ชนิด คือบอกเลยว่าฉ่ำแฉะแน่นอน ที่ผมมองว่าน่าสนใจ มันเพราะอะไร เดี๋ยวผมพาทุกคนไปสัมผัสพร้อมๆกันกับ The Floor Above ซึ่งจริงๆแล้วแปลว่าห้องที่อยู่ชั้นบนนะครับ เข้าเกมกัน เสียงจี่หูมาก ตัวละครของเราฟื้นขึ้นมาในห้องห้องหนึ่งแล้วเราโดนล็อกไว้กับเก้าอี้ครับ พร้อมทั้งมีปุ่มเขียวกับแดง
Hey. Hello?
นี่ ฮัลโหล
Can you hear me?
ได้ยินฉันไหม
Do you remember who you are?
จำได้ไหมว่านายเป็นใคร คงจำไม่ได้ละมั้ง
Listen,
ฟังนะ
let's get straight to the point.
เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ฉันรู้วิธีการที่ นายจะออกมาจากที่นั่นได้
All you have to do is press the right button.
ที่ต้องทำคือกดปุ่มให้ถูก ถ้าห้องนี้ดู ผิดปกติ
Press the red one.
กดปุ่ม แดง
If it looks normal,
ถ้าห้องนี้ดูปกติ
press the green one.
กดปุ่มเขียว
Got it?
เข้าใจไหม ถ้างั้นเริ่มเลย แค่นี้เองฮะ หรือว่านี่คือ anomaly ที่ไม่ต้องเดิน โดนล็อกอยู่กับเก้าอี้แบบนี้ครับ แล้วแค่หันมอง เจ๋งนะ ไม่ต้องเดินเลย อ่ะ เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องกดปุ่มเขียวนะครับ ถ้าเราไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในห้องเนี่ย เราก็ หรือถ้าเราเห็นภาพหลอน แต่ภาพหลอนมันหายไป แล้วห้องก็กลับมาดูปกติ เมื่อนั้นให้คุณกดปุ่มเขียว แปลว่าเกมนี้มีระบบภาพหลอน เหมือนในเกมเฮี้ยนั่นเลย ที่มันแบบให้ไปเลือกคนส่งยาสามคนหน้าประตูอะชื่ออะไรนะ ลืมแล้ว คือภาพหลอนไม่นับ เคป่ะ ภาพหลอนไม่นับ ถ้าภาพหลอนหายไปถือว่าห้องปกติ เมื่อไหร่ต้องกดปุ่มแดงล่ะ ถ้างั้นเมื่อห้องดูผิดปกติและเราเห็นภาพหลอนที่มันไม่หายไป ถ้าอย่างนั้นเราต้องดูครับว่าตอนไหนที่เราเห็นภาพหลอน ห้องนี้อาจจะทำให้เราเห็นสิ่งที่เราจินตนาการอยู่ และทุกอย่างที่เราเห็นมันก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะจะเป็นอันตรายกับเรา เข้าใจป่ะ ให้กดคลิกขวาเพื่อดูภาพหลอนครับ บางอันอาจจะหายไป บางอันอาจจะยังอยู่ และทีนี้ในการออกจากห้องนี้ให้ได้ เราต้องกดปุ่มให้ถูกเก้าครั้งติดต่อกัน อืม ซึ่งเวลาตอบถูกมันจะมีตัวเลขบอกอยู่หน้าประตู ครับ นั่นไงตัวเลข กดชิป ชิปซ้ายเพื่อ อ่า เพื่อเปลี่ยนมาดูปุ่ม ไอ้เหี้ย หันไปเห็นรูปภาพนั่นอย่างหลอนเลย โอ้โห เอาง่ายๆ แม่งคือ Anomaly สามร้อยหกสิบ องศาครับทุกคน Anomaly สามร้อยหกสิบ องศา คือคุณหมุนได้รอบตัว แล้วคุณต้องจำทุกอย่างรอบตัว นี่เป็นมุมมองใหม่ในการเล่น Anomaly เพราะปกติเราจะต้องเดิน เราอาจจะต้องสัง เอ๊ะ อ๋อ โอเค อันนี้คือปกติใช่ไหม เราดูตรงนี้ก่อนทีวีมีชั้นหนังสือนะครับ ซึ่งชั้นบนเหมือนจะเต็ม ชั้นล่างมีหนังสือแดง หนังสือขาว โต๊ะทางซ้ายเก้าอี้ล้มอยู่แล้วตัวหนึ่ง แล้วก็ผ้าที่พื้น วางเป็นลายขาวแดงสามผืน ฝั่งนั้นก็เป็นโซฟาที่มีหมอนแดง มีรูปภาพน่ากลัวน่ากลัว รูปผู้ชาย มีที่คาดผม ฝั่งโต๊ะกินข้าวก็มีเก้าอี้ล้มตัวหนึ่ง และมีเด็กตุ๊กตานั่งอยู่ มีกระป๋องเหี้ยเหลืองๆบนโต๊ะไม่รู้ ผมพยายามเก็บ detail อยู่นะ ตรงนั้นมีจานนะครับที่ยังไม่แพ็คออกจากกล่อง แล้วก็ตู้ใส่จาน ด้านขวาฝั่งนี้ฮะ ของเยอะสัตว์ โต๊ะคอมพิวเตอร์ที่มีถุงกระสอบวางอยู่บนเก้าอี้ มีจาน มีส้อมที่วางไว้ตรงนั้นเป็นเศษจาน มีแผ่นไม้ มีม้าที่มีล้อหมุนอยู่ของเล่นเด็ก มีไซโลโฟน รูปภาพเก้าอี้ รูปภาพเด็ก เตาผิงไฟ ทิชชู่สีเขียวโซฟา จำได้ไหมก่อนดีกว่า อ่ะ อันนี้เป็นรูปภาพวิวทิวทัศน์ มีเสื้อโค้ท ราวตากผ้า เออโอเค เอาเท่าที่ได้ก่อน อะไรอะเกิดอะไร โอ้แล้วมันก็พาเราขึ้นไป floor above แบบนี้ครับคำ
Whoa.
ว้าว
Looks like the T V disappeared from the wall.
ดูเหมือนทีวีหายไป จากกำแพงนะ
That's way too obvious.
ฉันว่ามันแปลกเกินไป
Let's make sure the room isn't trying to fool you.
ต้องทำให้มั่นใจว่าห้องนี้ไม่ได้
Look directly at where the T V used to be.
หลอกเรา
Then close your eyes.
มองไปตรงทีวีเนี่ยที่ มันเคยอยู่แล้วลอง
If the T V is back, the world
หลับตาดู
and you should press the green button.
ถ้าหากว่าเรา เปิดตาขึ้นมาแล้วทีวียังอยู่แปลว่าห้องปกติถ้าทีวี
If not, press the red button.
ไม่กลับมากดปุ่มแดงได้เลย ทีนี้กดคลิกซ้ายเพื่อซูมเข้าไปแล้วคลิกขวาเพื่อหลับตาครับ แล้วเราเปิดตาเชี่ยห้องหลอกกู ตุ๊กตานี่ตาแดงเหรอผมเพิ่งเห็นก่อนหน้านี้เราซูมไม่ได้เราเลยไม่รู้นะครับ ผมว่าเกมนี้ผมอาจจะต้อง พึ่งทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ด้วยนะระหว่างที่อัดคลิปอยู่นี้มีคนดูไลฟ์สดอยู่ด้วยผมคนเดียวน่าจะหนักข้ออยู่เกมนี้สรุปว่าห้องนี้หลอกเราใช่ไหมผมเพิ่งเห็นว่ามีซิก้าอยู่บนโต๊ะนั้นด้วยนะครับมีควันขโมงอยู่ตรงนั้น ถ้างั้น มันไม่ใช่รูปคนมีเชือกมัดหัวแต่มันเป็นคนที่มีเชือกรัดหน้าเว้ย หลายเส้นเลยครับ เออก็คงปกติละมั้งกูขึ้นหรือลงเนี่ย ขึ้นครับโอเค ชั้นหนึ่งแล้วโอเคคราวนี้ของจริงก็ดิ
If you're unsure about something around you, just close your eyes. It will give you answers.
ถ้าไม่มั่นใจเกี่ยวกับอะไรรอบตัวก็หลับตาแล้วกัน
But don't keep them closed too long.
แต่อย่าหลับตานานเกินไปนะ ทำไม หลับตานานเกินไปก็ไม่ได้ด้วยเฮียทำไมวะ ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ ถ้าไม่มั่นใจ เอ๊ะ เสียงอะไรอะ ขนลุกอะ ขนลุกพอไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันแบบพอตัวละครเราอยู่กลางห้องมันเสียวหลังอะเข้าใจป่ะเข้าใจอารมณ์เสียวหลังป่ะแบบแต่ผมจำเอ๊ะบอร์ดตรงนี้มีรูปไหมนะจำไม่ได้บอร์ดตรงโต๊ะคอมอะ ลองหลับตาเล่นๆ แต่อย่าหลับนานเกินไป แล้วจานตรงนั้นมีกับข้าวอยู่ด้วยเหรอวะ จำไม่เห็นได้เลยว่ามีกับข้าวอยู่ด้วย ผมจำได้ว่าเป็นจานเปล่านะครับ แต่กูจิตตุงเป่งมะเนี่ยไอ้เหี้ย กูตุงเป่งมะเนี่ย อุ้ยเสียงอะไรจ๋า กูว่าแปลกๆแล้วมีเสียงด้วย ไปดีกว่า แม่งผิดปกติแน่นอนกูไม่รู้ว่าคือเหี้ยอะไรแต่ผิดปกติแน่นอน มีเสียงอะ นี่ไงผ่านเมื่อกี้มีผิดปกติอุ๊ย
Seems like everything's fine in this room, but better double check.
ดูเหมือนทุกอย่างใน ห้องนี้จะปกติดี
As long as you're in the chair, always double check.
เมื่อไหร่ที่ยังอยู่ในนั้นมีแมงมุมอ่ะ เขาบอกให้ double check ทุกอย่างครับ นั่นไงเฮีย ไปไหนวะมันคานไป มันอยู่นั่นน่ะ ตกลงมึงมีจริงมะเนี่ย นั่นน่ะ ไอ้เฮียมันไม่หายไปนะนะไอ้แมงมุมเนี่ย กดปุ่มแดงเลยครับ แมงมุมไม่หายนะครับ ชั้นสามแล้วว่ะ เอาอยู่ว่ะ แต่ว่าเราได้เห็นแล้วว่าจานข้าวนั้นมีมีข้าวอยู่แล้วนะครับ แล้วรูปภาพตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรอยู่แล้ว เสียงอะไรวะไอ้เหี้ย เสียงเหมือนมีใครที่ประตูไม่รู้ครับ เก้าอี้ไม่ล้มป่ะ เก้าอี้ไม่ล้มนะครับเก้าอี้ตั้ง จำได้ว่าเก้าอี้ตัวนี้ล้ม ใช่ครับนี่ไงเห็นไหมเก้าอี้ล้ม มึงเล่นกับคนที่เล่นเกม Anomaly มาเยอะอย่างกูอ่ะ ไม่ได้กินกูหรอก เหี้ยมาก เหี้ยมาก แล้วแม่งขึ้นมาเห็นภาพเดิม
Mike, if you will see the tall woman,
ไม้ถ้านายเห็นผู้หญิงตัวสูงๆ
don't upset her.
อย่าทำให้เธอหงุดหงิดล่ะ
She doesn't like when things don't go her way.
เธอไม่ชอบเวลาที่เธอไม่ได้ดั่งใจ ฮะ ผู้หญิงตัวสูงคือ ผู้หญิงตัวสูงคืออะไร ไอ้สัสผู้หญิงตัวสูงคืออะไร บอกกูก่อน ถ้าเห็นผู้หญิงตัวสูง อย่าขัดใจเธอครับ แล้วมันใช่ไหมอ่ะ มันใช่ของจริงไหมอ่ะเมื่อกี้ แต่มันไม่ได้หายไปนะ มันคลานไปหลังห้องนั้นน่ะ ชิปหายแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่ายังอยู่วะเนี่ย มันคลานเข้าไปข้างหลังมันไม่ได้หายอ่ะ ใช่ปะวะ อ๋อแต่มีกล่อง อืม เอาผิด ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ภาพหลอนเหรอ
You want to know what scared me the most in this place?
รู้ไหมว่าอะไรทำให้ฉันกลัวที่สุดในสถานที่แห่ง นี้
The eyes in the mirror.
ดวงตาที่อยู่ในกระจกยังไงล่ะ
Soon, you'll see it too.
ไม่นานนายก็จะได้เห็นมันเหมือนกัน มึงไม่ต้องมาพูดบิวกูก็ได้เหี้ยแค่นี้กูก็หลอนแล้ว โอ้โห เฮ้ย เหี้ยหัวเด็ก หัวผู้หญิงบนโต๊ะนั่น หนึ่งโอ้กูจะไปถึงเก้าไหม ไม่ง่ายนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวกูเห็นในตู้เมื่อกี้ กูเห็นตู้ปิดเมื่อกี้ กูว่าใช่ละ นั่นไง พอเราไม่มองอ่ะ ไอ้เหี้ย พอเราไม่มองมัน โคตรเหี้ยเลย พอเราไม่มองตู้มันจะเปิดครับ อีนี่ถือมีด โอ้โห เฮ้ย หลับตาแล้วแม่งถือมีดมาใกล้เรื่อยๆ มึงน่ากลัวไปปะ อนอมาลีมึงน่ากลัวไปปะ เฮียกูมองรอบๆกันเลยกูกลัวตัวประหลาดที่สุดแล้ว ถ้ามึงเป็น anomaly สิ่งของกูไม่กลัวหรอกมึง แม่งมีตัวประหลาดประหลาดในบ้านเนี่ยไม่เอาไม่ชอบ มีภาพ ผู้ชายโดนหัวมาทำไมภาพภาพไปซ้อนตรงนั้น แล้วภาพตรงนั้นเปลี่ยนครับนี่ไง ใช่ไหม อืมชัดเลย ชัดเลยภาพที่ควรจะอยู่ตรงนู้นมันมาอยู่ตรงนี้ครับ เอ๊ะเสียง
Sometimes you might see the ghost of a woman in here.
บางครั้งเนี่ยจะได้เห็นผีผู้หญิงใน นี้
She might look normal,
เธออาจจะดูปกติแต่ว่า
but don't let her fool you.
อย่าให้เธอหลอกได้นะ โอ้โห เร็วๆเลยเร็วๆเลยเร็วๆเลยแม่งเข้ามาใกล้แล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเกือบถึงตัว
You know, in a way I'm also tied to the chair.
รู้ไหมฉันเองก็เหมือนโดนมัดอยู่ในเก้าอี้นี้
We're not so different after all.
เหมือนกัน จริงๆแล้วเราไม่ได้ต่างกันหรอก ฮะฮะ กูมาชั้นห้า เก้าอี้ล้ม รูปภาพ รูปภาพมันไม่ใช่ว่ามีโต๊ะอะไรตรงนั้นเหรอวะ มันโล่งๆแปลกๆแต่ตรงนั้นก็มีภาพผู้ชายคนนั้นเหมือนกันนะครับอยู่แล้ว เงียบจังเลยห้องเนี้ย ตอนนี้ที่ไม่มั่นใจเลยในในในห้องนี้ก็คือว่า มันมีโต๊ะไหมวะตรงรูปภาพนั้นน่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆครับ แต่ห้องนี้จะปกติก็ได้นะ ปกติมั้งมั้ง กูรอดูเลยหกไหมหรือศูนย์ หกครับ เมื่อกี้ปกติแล้วครับ ไอ้เหี้ยหายไปไหน เด็กหายจ้า โอ้โห โอเค โอเคเลย เอากลับไปนั่งที่เดิมแล้ว เอ้า ภาพหลอนเหรอภาพหลอนไอ้เหี้ยเอ้ยรีบไปโดนภาพหลอนหลอกครับ กลับมาเริ่มใหม่เลย เกมแม่งกวนส้นตีนมากๆแล้วทีนี้อ่ะอันนี้มันมีร่มอยู่แล้วป่ะ ลองกดเขียวดูแล้วกัน มีไหมร่มอ่ะ มี โอ้สว่างมาเลย
It's not only your fault that you're here.
แล้วผิดด้วยนะเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้ผิดนะครับ
In a way, it's mine too.
มันไม่ใช่ความผิดของนายคนเดียวหรอกนะที่ต้องมาอยู่ที่เนี่ยเป็นความผิด
In every way,
ของฉันด้วย
if I'm being honest.
ถ้าหากว่าฉันซื่อสัตย์กับตัวเองซะหน่อย ก็คงไม่จบลงแบบนี้ รอบนี้คือไฟติดขนาดนี้ก็ต้องไปแล้วป่ะ ไอเสียงที่พูดอยู่นี่คือเสียงตัวเราเองปะวะ เสียงใครกรีดเนี่ย แค่ภาพหลอนมะเนี่ย หรือยังไง มึงกรีดอีกป่ะ แต่หลับตาแล้วเสียงกรีดหายไปแล้วนะครับ ฮะ ฮะ แมว ฮะ เสียงแมวเหรอ มีแมวเหรอ ไหนอะ ผมได้ยินเสียงแมวครับ แต่ผมไม่เห็นตัว อาจจะเป็น anomaly รูปแบบหนึ่ง ใช่ครับ อะไรอะ แพะหันหัว เอ๊ะ เชี่ยมาก Anomaly เกมนี้มึงหลอนด้วยป่ะ
Hey,
นี่
did you hear that too?
ได้ยินเสียงนั่นเหมือนกันหรือเปล่า
No.
ไม่เหรอ
That's why you're so calm.
ไม่น่าอะไรถึงสงบได้ขนาดนี้ แล้วมึงได้ยินอะไรอ่ะ ผมไม่เห็นแมวนะ แต่เมื่อกี้เหมือน เหมือนแมวจะอยู่บนม้าโยกเหรอครับ ลองย้อนกลับไปดูในคลิปแล้วกันนะ แต่ผม ผมมองไม่เห็น ผมตาถั่ว ห้องนี้เหมือนจะปกติเลย โอ้ยเฮีย ภาพหลอนเหรอ หรือไงเนี่ย มึงหลอกกูอีกแล้วเหรอ ไอ้เฮียมันหลอกเราครับ
Hey, where are you?
นี่นายอยู่ไหนอะ
I don't see you on the camera.
ฉันไม่เห็นนายในกล้องเลย
Hey, Jeff.
นี่เจฟ
Why is the mic in the chair?
ทำไมไม้ไม่อยู่บนเก้าอี้วะ โอ้โหเฮีย หัวคนปิ้ง มันบอกว่ามันไม่เห็นเราอยู่บนเก้าอี้แล้วครับ เกมไม่ง่ายนะเว้ย จริงๆนะ จังหวะที่มันแบบอยู่ เหมือนเราถ้าเราอยู่ในห้องชั้นนี้นานเกินไปจะมีบางอย่างเกิดขึ้นแล้วเหมือนเป็นภาพหลอน ซึ่ง ซึ่งเราไม่รู้ไง ว่าจิตใจเรากำลังเล่นตลกอะไรอยู่ตอนนี้ เอ๊ะ ตรงนั้นเปิดไฟแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่น่าใช่นะ ตรงนั้น แล้วมีตัวแมงมุมอีกแล้วครับ มีแมงมุมอยู่ตรงนั้นครับ ซึ่งกูไม่อยู่ดูมึงหรอกไอ้เหี้ย นี่ไง ผ่านนะเมื่อกี้ เสียงอะไรวะ โอ้โห โอ้โห อยู่ไม่ได้ปะ ไม่อยู่ปะ อยู่ไม่ได้นะ ไม่ไหวนะ
Hey,
แมวครับนี่ ไง
if something feels wrong, then
นี่ถ้ามีบางอย่างผิดปกติแล้ว
it probably is.
ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันผิดปกติจริงๆ เจอแมวแล้วครับ ไอ้เหมียว มึงนี่ มึงคือสิ่งผิดปกติใช่ไหม ใช่ครับ เออ เจอแมวเขายังชั่วหน่อย ให้กูเจอแต่ละตัว ไอ้ที่ว่าไฟผิดเพราะตอนก่อนหน้านี้มันมืดครับ แล้วมันมีไฟดวงเดียวเปิด แมวอยู่ตรงนี้อีกแล้วฮะ เอ๊ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเนี่ย ทำไมเจอแมวบ่อยอ่ะ แปลกๆนะมึงอ่ะ ผ่านนะครับ ผ่านเพราะแมวแต่ว่า แต่แปลกๆนะ แล้วห้องไหนที่ไม่มีอะไรแม่งก็จะทำให้มีอะไรด้วยภาพหลอน ห้องเนี้ยเหมือนจะไม่มีอะไร อืม ผมว่าห้องนี้ไม่มีอะไร แต่ไม่รู้นะ ไม่น่ามีนะ เครียดว่ะ ไม่เคยเล่น Anomaly อะไร บ้าปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย ขึ้นมาชั้นหกครับ ต้องหลับตาทีๆเลยครับ พอเมื่อกี้คือภาพหลอนนะ ยายแมงมุมนั่นน่ะ ตึงจัดเลย นี่ demo นะทุกคนนะ ยังจัดให้เราหนักขนาดนี้ เกมเต็มห้าฉากจบนี่ ทำยังไงถึงจะได้ฉากจบห้าแบบก็ไม่รู้ <laughs> ไม่อยากจะคิดเลย แต่ตอนนี้ผมพยายามมองทั่วๆห้อง เอ๊ะ ก็ไม่ได้เห็นอะไรผิดปกติเป็นพิเศษนะครับ แต่ผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง คิดว่าไม่มีนะ คิดว่าไม่นะ เอ๊ะ ผ่านผ่านผ่าน ใช่ใช่ใช่ผ่านผ่าน
Strange, isn't it?
แปลกใช่ไหมล่ะ
All you can do is press buttons,
ที่นายทำได้ก็แค่กด ปุ่มไปเรื่อยๆ
and yet, you might be doing more than most people ever did in their whole lives.
แต่ถึงอย่างนั้นนายก็ยังทำมากกว่าใครบางคน ทำมาทั้งชีวิตซะอีก เมื่อกี้ทำไมตอนฟ้าผ่าเป็นไฟแดงวะ ไอ้เหี้ย เนี่ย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  แต่ผมว่าฟ้าแลบเป็นสีแดงจริงๆนะครับ รอดูตอนตอนกำแพงฝนตก ผมว่าใช่ เนี่ย ฟ้าแลบเป็นสีแดง ซึ่งอันเนี้ย anomaly แน่นอน เฮ้ย แล้วไอ้ตัวเหี้ยนั่นชอบมาหลอกกู แปดแล้วครับ
You know,
รู้อะไรไหม
sometimes I feel sorry it's you.
บางครั้งฉันก็รู้สึก เสียใจแทนนายนะ
We could have been friends.
จริงๆเราอาจจะเป็นเพื่อนกันได้
Like Jeff
เหมือนเจฟกับ ฉัน
and me.
แมวอีกแล้วครับ เอ๊ะ แมวทำอะไรเนี่ย แมว แมวขู่ตุ๊กตาทำไมครับ แต่การที่มีแมวก็คือ anomaly อะเนาะ แปลกๆนะ แล้วเราขึ้นถึงชั้นเก้าแล้วครับ ปล่อยกูได้ยังอะ กูมาถึงแล้วเนี่ย นี่ไงข้อมือไม่มีอะไรรัดแล้วครับ แต่ว่าเป็นรอยแดงแป๊ดเลยครับ เหมือนโดน โดนรัดแน่นมากอะ ที่คอด้วย ที่ ที่ปากด้วย พูดไม่ได้ กูไปจากที่นี่ได้ยัง เฮียวะเนี่ย เดินดูบ้านนี้หน่อยดิแม่ง ขังกูไว้ตรงเก้าอี้ไอเวน เย้ย เป็นห่าแล้วถุงกระสอบมาวางตรงนี้เนี่ย พอเราเล่นจบเราจะได้เดินดูทั่วๆเลยนะครับว่าจริงๆแล้วของมันคืออะไรบ้างนะ Call John tomorrow ตอนบ่ายสอง โทรหาจอห์นตอนบ่ายสอง มีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับ เรื่องราวชีวิตกูที่นี่บ้างไหม ในตู้เปิดได้ไหมที่มึงเคยมีตัว แล้วจับกูมาขังเก้าอี้นี้ทำไมวะเนี่ย ไปจากที่นี่ดิ แมวครับ แล้วมีเงาเราในกระจกด้วยนะ
Hey.
นี่เจ้าเหมียว นี่ตัวเราเหรอเนี่ย เอาเอาทำไมทำตาอย่างนั้นน่ะ ไอ้เหี้ยพอมองกระจกนานๆแล้วตาถลนเลยครับ เป็นไรอ่ะมันทำดีว่ะ ไม่ดีอ่ะ ไม่ดี ดี ไม่ดีในทางที่ดีนะ คือ น่ากลัว นี่ไง ห้องที่มันนั่งดูเรามาตลอด แต่เหมือน มีคนโดนนั่งอยู่ด้วยนะครับ กำลังถ่ายทอดสดอยู่ครับ นั่นใครอ่ะ ไมค์ เราก็ชื่อไมค์นะครับ แปลว่าเราคือคนที่พูดมาตลอดอะสิใช่ไหม แล้วเจฟคือหมาครับ หมายความว่ายังไงวะ
Oh God.
พระเจ้าช่วย
It's me.
นี่มันฉันเองนี่หว่า เราคือคนที่พูด เสียงในหัวมาตลอด อาเคียเนี่ย โคตรแย่เลย ดูดิ นี่เป็นตัวอย่างเกมเต็มแล้วนะครับ โอ้โห แกจะกลายเป็นหนึ่งในพวกเรา โอ้โหเฮีย โอ้โห ช็อตเมื่อกี้เหี้ยมากใกล้เกิน เหมือนเอาหน้ามาแนบหน้ากันแล้วอะเขาเขียนนะว่าขอบคุณที่เล่น demo ตัวนี้นะครับ ทีมของเราเนี่ยได้ทุ่มเททุกอย่างทั้งพรสวรรค์ทั้งความทุ่มเทในการสร้างเกมนี้ขึ้นมาหวังว่าจะสนุกนะครับ ในตัวเกมเต็มมี Anomaly มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า Anomaly มี ห้า ฉากจบ มีแมว Morty the Cat นะครับ เสียงพากย์ที่ทำให้คุณจิตหลุด มีตัวละครใหม่ ไม่ได้มีแค่มอร์ตี้กับไม้ตัวอื่นนะ ไม่ได้มีไม้คนอื่นอย่างเดียว มีตัวละครอื่นด้วย แล้วก็ค้นหาปริศนาของห้องที่อยู่ด้านหลังนั้นนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดอีกมากมายที่เชื่อมโยงไปยังเกมในอนาคตของค่ายนี้ด้วยนะครับ มี Anomaly ที่ซ่อนไว้ มี Easter egg ต่างๆสำหรับคนที่ช่างสังเกตก็บอกได้เลยว่านี่เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมตั้งตารอเลย ตั้งตารอที่จะจับผิด แล้วก็ตั้งตารอที่จะได้เล่นด้วย ดีมาก สูสีกับบ้านกระท่อมเลย Anomaly ที่แบบเราต้องเดินเข้าไปในกระท่อมผีสิงอะในบ้านผีสิงอะพอฟัดพอเหวี่ยงเลยแต่คือเกมนี้มันน่ากลัวตรงที่มันเป็นมุมมองแบบรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศาล็อกกับเก้าอี้ไว้เดินไม่ได้ แล้วแม่งก็แบบผสมผสานกับไอเกมที่มีภาพหลอนซึ่งทำให้น่ากลัวขึ้นมาอีกนะครับ และนี่คือ The Floor Above รอรับชมตัวเต็มได้ทางช่องนัทปิ่นโต มาเมื่อไหร่รอเจอกัน เราปลดล็อก Anomaly ไปทั้งหมด นี่ฮะ มีบอกอยู่ ยี่สิบสองทับสามสิบห้า นี่เลยตรงเมาส์เห็นมานี่ ยังเหลืออีก สิบ กว่าอันที่ไม่เจอนะ แต่แค่นี้ก็หลอนมากแล้ว วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ทางช่องนัทปิ่นโต จะมีเกมน่ากลัวน่ากลัวอะไรมาเล่นให้ดูอีก รอติดตามให้ดีด้วย แล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับ ช่วงประมาณเที่ยงๆจะมีไลฟ์ทำอาหารให้ดูด้วย ชื่อซีรีส์ว่าชีวิตพ่อบ้านนะครับ แต่ละวันก็ทำกับข้าวให้เมียกินทำกับข้าวให้หมาทำกับข้าวให้เมีย ไปชมกันได้นะ สดๆ หรือถ้าใครเป็น member ไปดูย้อนหลังได้เลย เปิดเป็นแบบ playlist ให้แล้วนะครับ Exclusive <laughs> ชีวิตส่วนตัวสุดๆ อ่ะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย